มา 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมพรบ้านๆนะครับ สวัสดียามเย็นๆนะครับ พรานบ้านก็เพิ่งกลับจากป่าจากเขามานะครับ กลับมาถึงก็อาบน้ำซักเสื้อผ้านะครับ ชาร์จแบตโทรศัพท์ ชาร์จ power bank ไว้นะครับ เพื่อเตรียมพร้อมไว้ตลอดนะครับ แต่วันนี้ก็กลับมาก็เห็นเด็กๆนะครับ ของเรายังไม่ได้กินนะครับ ยังไม่ได้กินอาหารนะ เพราะว่าลุงพรไม่สบายนะครับ ลุงพรก็ป่วยไม่สบาย ก็เลย กลับมาก็จะมาให้อาหารเด็กๆเลยนะครับ วันนี้ก็ค่ำๆเพราะว่าเรามาตอนเย็นนะ เรามาตอนเย็นกันนะครับ ก็เอาแค่หัวอาหารกับข้าวก็พอนะครับ ข้าวที่เหลือจากเรากิน อันนี้เอามาจากป่านะครับ อันนี้ที่เหลือมาจากป่านะ แบกมาจากป่าเลยนะครับ อันนี้เราก็จะเอามาให้เด็กๆเหมือนกันนะครับ เหลือมาจากป่าแล้วก็เอากลับมาให้เด็กเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จะคลุกแค่นี้ก็พอนะครับ เพราะว่าฝั่งโน้นเขาก็มีคนดูแลอยู่นะครับ หัวหน้าวันสามารถก็อยู่นะครับ ก็อยู่ฝั่งโน้นก็มีคนเยอะอยู่นะครับ แต่พรานบ้านจะคลุกเลย ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ฝั่งนี้เราไม่เยอะนี่นะครับ แบบเร่งด่วนนะ แบบเร่งด่วนยามเย็นๆนะครับ ตอนค่ำเพราะว่าเด็กๆก็หิวนะครับ เพื่อนๆเราก็กินอิ่มแล้วนะครับ แต่ว่าเด็กๆเรายังไม่ได้กินนะครับ พอดีลุงพรไม่สบายนะครับ ลุงพรป่วยได้2 วันแล้วนะ เราก็กลับมาก็ได้มาดูแลเด็กๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็จะให้อาหารวันนี้ก็แค่เอาหัวอาหารนะครับ ข้าวนิดหน่อยแล้วก็อาหารกระป๋องนะครับ นี่นะครับ ยามเวลาฉุกเฉินนะ ฉุกเฉินเวลาที่เราไม่มีกับข้าวหรือว่าไม่ได้หุงข้าวนะครับ ประมาณนี้เราก็นะครับ ได้อาหารกระป๋องแล้วก็หัวอาหารนะครับมาให้เด็กๆ ถึงเราไม่ได้หุงข้าวก็ได้กินอยู่แล้วนะครับไปกันเลยนะครับ เอาแค่3อย่างวันนี้ไม่ต้องเอาเยอะ เด็กๆกินดีนะครับ ถ้าเราเอาใส่หัวอาหารนี่แล้วก็อาหารกระป๋องนะครับเอาผสมกันเลยคลุกกันเลย พอเขาจะได้กินหัวอาหารเขาก็จะกินดีนะครับ โอ้ อย่า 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 อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเด็กๆ นานทีนะครับ ก็นี่นะครับถ้าเร่งด่วนเอ้าเจ๋ว <laughs> หิวมากหิวมากเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน
หิวจัด
พร้อมกัน
หิวจัดแล้วขนุนขึ้นนะครับ ปีนโต๊ะ
ขนุน
กินเลยครับ ขนุนลงก่อนเร็วขนุน
ได้กินแน่นอนนะครับเด็กๆกลับมาจากป่าเร่งด่วนก็แบบนี้นะครับ ถ้าเรามีเพิ่งกลับมาเราไม่ได้เตรียมพร้อมนะครับ เพราะว่าถ้าหุงข้าวก็ต้องใช้เวลานานนะ ต้องใช้เวลาเป็นครึ่งวันนะครับกว่าจะปล่อยไว้ให้เย็นต้มอาหารด้วย ลุยเลยนะครับชงเลยทีนี้ นะครับเราคลุกให้เข้ากันอย่างนี้โอ้เด็กๆจะกินดีมากเลยหอมนะครับอาหารนี่ อาหารเราหอมอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับเด็กๆเนี่ยเร่งด่วนนะครับแบบเร่งด่วนเราไม่ต้อง มาจากปฏิบัติภารกิจนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ว่างเราก็ไม่ได้หุงข้าวไม่ได้ ต้มอะไรให้กินนะครับไม่ได้ต้มไก่ต้มเครื่องในหรือว่าต่างๆแบบนี้เราก็คลุกแบบนี้เลยนะครับถ้าเราไม่มีน้ำแกงไม่มีข้าวข้าวไม่เยอะ เราคลุกง่ายๆนะครับ เด็กๆก็จะได้กินดี โอ้หอมหอม ดูหอมจังนะครับ ทั้งหอมหัวอาหารแล้วก็อาหารกระป๋องโอ้ นี่ครับสูตรเร่งด่วนนะครับ
เด็กๆน้ำลายไหลแล้วครับ
เด็กๆก็มารอได้กินเหมือนเดิม
มานอนรอเต็มเลยครับ หิวจัดแล้วครับเด็ก
นี่แบบเร่งด่วนนะครับยามเย็น เรียบร้อยน้องแก้วดู โอ้โหน่าทานมากๆเลย
ๆโอ้เข้ากันดีมากเลยนายนะ
เห็นไหม เห็นไหมข้าวผสมหัวอาหารนะครับแล้วก็อาหารกระป๋องเราใส่ไม่เยอะนะครับใส่ 2-3 กระป๋องก็พอ เพราะว่า ถ้าเรามีเราก็เก็บไว้ให้เด็กๆนะครับยามเร่งด่วนยามฉุกเฉินที่เราไม่ว่างนะครับเราไม่มีเวลาที่จะหุงข้าวประมาณนี้นะครับเราก็ จะผสมประมาณนี้นะครับให้เด็กๆได้กิน ไปโอเคลุยเลยทีนี้ มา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  โอเค มามามา ใจเย็นหน่อยนะครับเดี๋ยวค่ำเดี๋ยวค่ำ โอ้น้ำเต็มถาดเลย ฝนตกนะครับวันก่อน
<laughs>
กินดีมากๆ
เด็ก
น้ำเต็มถาดเลยนะครับวันก่อน
ๆเด็กๆวิ่งตามเลยครับไอ้ วิ่งตามเป็นแถวเลยครับ
มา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  ไหนล่ะกิน คะแนนตามเห็นยัง มาสลับมา
โชค โชค
เด็กๆของเราก็ยังอยู่ครบนะครับเนี่ย สูตรให้เด็กๆก็ได้กินดีนะครับเขาชอบกิน อาหารกระป๋องนะครับเขาจะหอมอาหารกระป๋องหัวอาหารเขาก็จะกินดีนะครับก็นี่นะครับถึงว่าผ่านบ้านก็นะครับได้เก็บไว้เวลาเรากลับบ้าน นะเวลาเราไม่อยู่นะครับเราไปปฏิบัติภารกิจ มีหัวอาหารมีอาหารกระป๋องนะครับน้องๆก็จะได้กินตลอดนะครับผม
จัมโบ้
เพนดามากิน
ขนุน อร่อยไหม
จ้าเพนดามากินมาเพนดามา โอ้เด็กๆของเราก็ยังอยู่ครบนะครับโอ้จะจึกกระดือ ไปป่าด้วยก็มาแล้วนะเจ้ายาวอย่างที่เขาโมเตนะครับ อันนั้นพยุง มังคุดลองกองนะครับน้องลองกองนะครับตัวนู้น เห็นไหม เจ้าบัวลอยก็ยังอยู่นะครับบัวลอยบัวบาน ส่วนบัวบานไปแอบกินอยู่ฝั่งนู้นบัวบานเห็นไหม ตัวเล็กนะครับตัวนี้เจ้าโชคนะครับ อันนู้นแพนด้าเล็กนะครับ แพนด้าเล็กกับมังคุดนะครับ ได้กินอยู่แล้วเจ้าบัวลอยตัวใหญ่เลยเจ้าบัวลอย ได้กินอิ่มนะครับ ขอแค่เราว่างนะครับถึงเราจะกลับมาจาก ที่ทำงานนะครับถ้าเราเห็นเด็กๆยังไม่ได้ทานข้าวนะครับอาจจะค่ำหน่อยนะครับอาจจะค่ำแต่ว่าก็ได้กินอิ่มนะครับวันนี้ก็ไม่ยากนะครับเราแค่คลุกอาหารนะครับ มีข้าวมีหัวอาหารอาหารกระป๋องนะครับถ้ามีไว้เด็กๆได้กินอิ่มทุกมื้อ นะครับส่วนฝั่งนู้น เขาดูแลอยู่นะครับน้องสามารถแล้วก็หัวหน้าวันก็มาพร้อมกันนะครับถ้าเราอยู่พร้อมกันอย่างนี้ ฝั่งนู้นเขาก็ดูแลอยู่แล้วนะครับให้ข้าวให้อาหารตลอดนะไม่เคยขาด
แล้วเราก็
ไม่เคยขาดนะครับ
แยกได้เนาะคือ พี่วันสามารถก็ดูแลของ
ครับ
ฝั่งของแกเนาะไอายก็ดูแลฝั่งของไอายเนาะ
ใช่ ครับ
ครับ
ก็ถ้าเขามาร่วมกันนี้เขาก็ดูแลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นก็มีอาหารกระป๋องแล้วก็หัวอาหาร
ใช่ครับไอ ครับ ครับ
พอได้กินนะครับเอากินให้อิ่มเลยเด็กๆ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ น่าจะเย็นแล้วนะครับใกล้มืดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะครับยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับเดี๋ยวก็รับภารกิจเดี๋ยวปฏิบัติภารกิจต่อนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับดูรับชมในช่องของพรานบ้านๆนะครับพรานบ้านก็ขอนะครับ วันปีใหม่ไทยนะครับ หรือว่าวันสงกรานต์นะครับ พวกเราก็ไม่ได้ลานะครับ ด้วยภารกิจและก็หน้าที่นะครับที่ต้องปฏิบัตินะ พรานบ้านก็ขอให้พี่ๆน้องๆของเรานะครับ โชคดีในวันปีใหม่ไทยนะครับ แล้วก็มีความสุขความเจริญนะครับ มีเงินมีทองใช้นะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการทุกๆท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนนะครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันครับผม สวัสดีครับ